สมิงพัชชะ ผู้ทรงสัจจะนักรบ พระเจ้าราชาธิราช ปรึกษากับเหล่าเสนาบดีว่า เราปราบปรามเมืองที่ขบถแข็งเมืองต่อเราจนสิ้นแล้ว เหลือแต่เมืองพสิมเมืองเดียว จำต้องยกไปตีเสียให้จงได้ ต่างก็เห็นด้วย พระเจ้าราชาธิราชก็ยกพยุหโยธาทัพไปยังเมืองพสิม พอถึงเมืองพสิมก็ตั้งค่ายมั่นคง ฝ่ายชาวเมืองพสิมกลัวพระเดชานุภาพ ก็หนีออกมาจากเมืองเข้าหากองทัพพระเจ้าราชาธิราชเป็นอันมาก ฝ่ายสมิงโลกนรินทร์ สมิงนรธา สมิงพระคลัง เห็นผู้คนหนีออกไปหาข้าศึกเป็นอันมากดังนั้น ก็ตกใจกลัว เห็นจะอยู่สู้รบต้านทานไม่ได้ จึงจัดแจงช้างม้า เครื่องอาวุธ และทรัพย์สิ่งของครอบครัว ยกหนีออกจากเมืองพสิมไปอยู่ป่า แต่สมิงนรธา สมิงพระคลัง
ยกแยกไปทางเมืองปรวน ฝ่ายชาวเมืองพะสิม
ก็มาอัญเชิญเสด็จพระเจ้าราชาธิราชเข้าไปตั้งประทับในเมือง พระเจ้าราชาธิราชให้สมิงพัชชะยกกองทัพพลหมื่นเศษ ช้างสี่ร้อยม้าหกร้อย ติดตามไปจับสมิงโลกนรินทร์ ครั้นกองทัพติดตามไป สมิงโลกนรินทร์รู้ก็หนีไปอาศัยอยู่ณเมืองซางทวย ซึ่งเป็นเมืองของผู้การประเทศ สมิงพัชชะจึงยกติดตามไปถึงเมืองซางทวย เจ้าเมืองซางทวยก็ยกกองทัพออกมารับไว้ กองทัพสมิงพัชชะได้รบพุ่งต่อตีกับพม่าหลายครั้ง ไม่แพ้ชนะกัน แต่เจ้าเมืองซางทวยเห็นว่า กองทัพมอญยกมารบเราโดยฉับพลันดังนี้ ทางเรามิทันรู้ตัว จึงมิได้กวาดเรือนครัวข้าวปลาอาหารเข้าไว้ในเมือง หากกองทัพมอญอยู่นานไป เมืองเราจะลำบาก จึงมีหนังสือออกมาถึงสมิงพัชชะว่า ซึ่งท่านยกกองทัพรีบมาตีดังนี้ จะปรารถนาเอาบ้านเมืองหรือ หรือจะเอาผู้คนซึ่งหนีมาจากเมืองพสิม จงบอกมาให้แจ้ง สมิงพัชชะจึงแต่งหนังสือตอบว่า เรายกทัพมาทั้งนี้จะได้ปรารถนาชิงเอาเมืองพม่าหามิได้ ด้วยว่าสมิงโลกนรินทร์เป็นขบถ ต่อสมเด็จพระเจ้าราชาธิราช พระเจ้าอยู่หัวของเรา หนีมาอยู่เมืองนี้ มีพระราชโองการตรัสสั่งให้เรามาตามจับ เราจึงปรารถนาจะเอาแต่ผู้ขบฏเท่านั้น ถ้าไม่ส่งออกมาแล้ว กองทัพเราก็จะไม่ไป ครั้นเจ้าเมืองซางทวยแจ้งแล้ว ก็ให้ทหารจับตัวสมิงโลกนรินทร์กับครอบครัวช้างม้าที่มาด้วยนั้น ส่งออกมาให้แก่สมิงพัชชะ สมิงพัชชะจึงคุมพวกขบฏ แล้วยกกองทัพกลับเมืองพสิม เอาสมิงโลกนรินทร์เข้าถวายพระเจ้าราชาธิราช พระเจ้าราชาธิราชทรงพิโรธตรัสว่า เพราะอ้ายชาติชั่วคนนี้ทำให้ทหารกูได้ความเหนื่อยยากลำบาก แล้วให้เอาไปประหารชีวิต เอาศีรษะเสียบไว้ ขณะนั้น นายทัพนายกองซึ่งไปกับสมิงพัชชะ มากราบทูลกล่าวโทษสมิงพัชชะว่า เมื่อสมิงพัชชะยกกองทัพติดตามจับสมิงโลกนรินทร์ไปจนถึงเมืองซางทวย เมืองซางทวยนั้นมิทันได้กวาดเอาผู้คนครัวเสบียงเข้าไว้ในเมือง หากล้อมไว้อีกไม่นาน เมืองซางทวยก็จะถอยกำลัง ด้วยขัดสนเรื่องเสบียงอาหาร สมิงพัชชะมิได้คิดการเข้าตีเอาเมือง ได้แต่เพียงแต่งหนังสือไปขอตัวสมิงโลกนรินทร์มาเท่านั้น ข้าพเจ้าทั้งปวงเห็นผิดนัก พระเจ้าราชาธิราชจึงตรัสถามสมิงพัชชะว่า เขากล่าวโทษท่านดังนี้สมหรือ สมิงพัชชะกราบทูลว่า เมื่อข้าพเจ้ายกทัพไปถึงเมืองซางทวยนั้น เมืองซางทวยได้แต่งกองทัพออกมาสู้รบเข้มแข็ง ไม่ทันรู้ว่าเมืองซางทวยขัดสนด้วยข้าวปลาอาหาร จึงมิได้คิดทำการเอาเมืองซางทวย มารู้ภายหลังเมื่อเขาส่งสมิงโลกนรินทร์ออกมาให้ และข้าพเจ้าได้ให้ความสัตย์แก่พม่าไว้ว่า ต้องการเพียงผู้ขบฏ หายินดีเอาบ้านเมืองไม่ ครั้นจะกลับตีเอาเมืองซางทวย ก็จะเสียสัจจะไป ฝ่ายพม่าจะลือชาว่ามอญเราไม่มีความสัตย์ ความนินทาก็จะพลอยแปดเปื้อน ถึงพระเกียรติยศของฝ่าธุลีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ข้าพเจ้าได้ตัวผู้ขบฏแล้ว จึงรีบยกทัพกลับมาหวังจะให้ทันกำหนดตามพระราชโองการ ซึ่งนายทัพนายกองมากราบทูลกล่าวโทษข้าพเจ้านี้ ข้าพเจ้าจะเป็นผิดหรือชอบ ขอพระองค์ทรงพระดำริ ดูจงควร พระเจ้าราชาธิราชได้ทรงฟังดังนั้นก็ชอบพระทัย ตรัสสรรเสริญว่า สมิงพัชชะนี้ น้ำใจซื่อสัตย์ควรจะเป็นเสนาบดีผู้ใหญ่ได้ จึงโปรดพระราชทานพระธรรมรงค์พลอยเพชรวงหนึ่ง ขันทองคำประดับพลอยใบหนึ่ง และโปรดให้ขี่เรือปิดทองหลังคาทอง เพื่อสมควรแก่ยศ แล้วโปรดพระราชทานเงินทองแก่ทหารที่มีความชอบ ตวงด้วยขันส่งให้มิได้นับเป็นตำลึงเป็นช่างเลย แล้วโปรดให้อำมาตย์ทินมณีกรอดเจ้าเมืองเสรียง เลื่อนมาเป็นเจ้าเมืองพสิม ให้สมิงอังวะมังสีเป็นเจ้าเมืองเสรียง เมื่อทรงจัดการบ้านเมืองเรียบร้อยแล้ว พระเจ้าราชาธิราชก็เสด็จเคลื่อนพระยุหโยธาทัพกลับยังกรุงหงสาวดี แล้วสั่งให้เอาตัวสมิงเลิกพระและครอบครัวซึ่งจำไว้ที่เมืองมอตมะ ขึ้นมายังพระนคร ทรงระลึกถึงคุณของสมิงเลิกพระเมื่อครั้งเลิกทัพจากเมืองตะเกิง จึงพระราชทานชีวิตไว้ แต่มีโทษมากกว่าคุณ ทรงให้ถอดเสียจากยศ ส่งไปเป็นข้าพระปฏิบัติพระมุเตาสิ้นทั้งครอบครัว